มาทางนี้ดีกว่า ผมจะค่อยๆเขี่ย ผมที่เข้าตา
บ้าเหรอ อย่าทำให้หัวเราะได้ไหม อุ๊ย มันเจ็บนะ
ผมจะเขี่ยเบาๆนะ
ตอนนี้ก็รอไก่ เอ้า
อย่าเพิ่งกระพริบตานะ
หน้าของเขา
เอาเลย
หน้าของเราเพียงแค่มือกั้นเท่านั้น ลมหายใจที่เป่ามาโดนหน้า ยังทำให้หวั่นไหวอย่างบอกไม่ถูกจริง
นิ่งๆนะครับ เอาละออกแล้ว ไหนลองกระพริบตาดูสิครับคุณฝน ว่ายังเคืองตาอีกไหม
หายแล้วจ้ะ ขอบใจมาก
จับได้ไหมเนาะ
นี่ล่ะ ว่าคิดว่าผมเข้าตาตัวเองนะเขี่ยออกไปได้
ข้าวจะหมดแล้ว
อาจจะเหมือน
เอาเลย
กับพ่อก็ได้นะ มันเป็นผงเข้าตา ที่ฝนกับพ่อพยายามช่วยเขี่ยให้ เพียงแต่
โอ้โห
ว่าเปิดใจให้กว้างกว่านี้
เก่งมากเลยนะคนจับไก่ <laughs> กว่าจะจับได้ ต้องเสียข้าวไปกี่โลเนี่ย นี่นะคะ วิธีการจับไก่ ถ้าเราไม่จับมันก็จะเขี่ยใบไม้นะคะ โอ้โห ได้ครบตัวเลย เหลือตัวหนึ่ง เหลือตัวหนึ่งนะทอง โอ้โห เก่งมากนะคะ ไปดูรูที่มันจะออกได้ เราน่าจะมัดครบแล้วเนาะ ทั้งหมดมี 1 2 3 4 5 6 7 ตัว โอ้โห สุดยอดมากเลยนะคะ วิธีจับไก่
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 อันนั้นไม่ไปไหนหรอก เพื่อนอยู่ตรงนี้